สวัสดีครับ ช่องทำมาหาแดก <laughs> เอ่อไม่ได้ถ่ายทำหลายวันติดธุระ วันนี้มาพบกันแล้ว ธรรมชาติบรรยากาศของทะเลอันดามันบ้านของเรา วันนี้กำลัง หาปลาอยู่ ชมทิวทัศน์บรรยากาศธรรมชาติของทะเลวันนี้ ทะเลเรียบมีคลื่นเล็กน้อย <laughs> วันนี้ทะเลเป็นสีมรกตวันนี้ ทะเลเป็นสีมรกตวันนี้ทะเลเป็นสีมรกตสวยงามวันนี้ เนี่ยวางเมื่อกี้นี้ได้ร้อย สี่สิบห้าสิบถ่าย พอวางอวนเสร็จก็พักผ่อนกัน นอนเปนอน <laughs> บรรยากาศธรรมชาติ ของทะเล ใครจะมาท่องมาเที่ยวมีโอกาสก็มาได้อยู่นะครับช่วงนี้ วันไหนคลื่นงบลมงบก็มาเที่ยวได้ อากาศแจ่มใสบรรยากาศธรรมชาติสวยๆงามๆ อาชีพทำมานะอาชีพประมง เราก็อยู่ทะเลแล้วก็ทำงานทำการอยู่ทะเล ปูปลาในทะเลมันก็ไม่อดไม่อยากพี่น้องเอ้ย ถ้าเราไม่ขี้เกียจก็เราออกมาตกเป็ดตกหมึกตกปลาโอ้ สารพัดของปูปลาหอย อย่างนี้เราอยากกินแล้วก็ลงมาตามหาดตามอะไร เออเรามาแฟกมาขุดจนมันพบ เราอยู่ทะเลเราอยู่เกาะกลางทะเลอำเภอเกาะยาว จังหวัดพังงาของเรา เอออยู่กลางทะเลทะเลรอบหมดเลย เออเราอยากปูอยากปลาเรามีอวนมีอะไร เอออวน ลงมาแล้วก็มาวางหน้าหาดมีละนะมี ปลากระบอกมีอู้สารพัดปลาที่ติดเข้ามา เออเราหากิน แต่ละวันเราไม่ต้องซื้อก็ได้ ธรรมชาติบรรยากาศ เนี่ยเดี๋ยว งานไปแล้วก็พักผ่อนพักอะไร ไปก่อน มันก็คล้ายๆกับปลาซิวเลยเธอเรียกว่าปลาซิวทะเลแต่ภาษาก็เรียกว่าปลากระตะหรือว่าปลาชิงช่าง เออนี่เราไปตากให้แห้งแล้วทำได้น้ำชุบน้ำพริกสารพัดจะทำ กินได้หมดทำได้หมดกินเปล่าๆก็ได้มัน อร่อย ขอสวัสดีไปเพียงเท่านี้นะครับ ชาว กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามไปด้วยนะครับสนับสนุนด้วย เออยังไม่ถึงปลายฝั่งเลย ขอสวัสดีไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ช่องทำมาหาแดก